เดี๋ยวเรามันโถ
มันตัว
สาคูเจ
เอาหมด
มีทุกอย่างเลยนะ
อันนี้ ปลาเค็ม ปลาเค็มเจ มีนะ
เดี๋ยวจะคำๆใช่ไหมตอนมีคน
เอากะเพราด้วย สวัสดีครับพบกับพวกเรา BBL แฟมิลี่ นะครับ วันนี้นะครับเราจะไปซื้ออาหารเจนะครับไปดูกันด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตรงนี้นะครับจะเป็น หน้าโรงเจนะครับ โรงเจจะอยู่ในซอยนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นศูนย์ที่เขาขายอาหารเจเลยนะครับของกระบี่นะครับ เดี๋ยวลองเดินชมดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างแต่ของมาจอดรถไกลเลยนะครับมันไม่มีที่จอดรถเลย จะเดินไป
น้องเบสน้องเบสเหนื่อยไหมคะ น้องเบสไม่ต้องทำอะไรเลยน้องเบสเหนื่อยไหม <laughs>
ต้องเดินไกลนะฮะ อันนี้เดินมาถึงซุ้มแล้วนะครับ
เราจะข้ามถนนกันแล้ว หมาล่าหรือ
ปอเปี๊ยะอ๋อ หมาล่าอันแรกหมาล่า
มีขนมปัง
อันนี้ขนมปังปิ้ง
ป๊าป๊าอยากกินอะไรเดี๋ยวสั่งเลย
ยำนะครับ ปอเปี๊ยะ
มีขนมจีนเจกัน
ขนมจีนเจ
มีทุกอย่างเลยนะ นี่ของหวานเจ
กวงเจียง
อ๋อเขามีที่ให้นั่งกินด้วย
แต่เราสั่งมานั่งกินนะ
เดี๋ยวเราไปเดินดูก่อนน่ากินทั้งนั้นเลย ข้าวมันเจ
กระเพาะปลาข้าวมัน
อะไรนะเห็ดทอด
ข้าวเหนียวเห็ดทอด
อันนี้บะหมี่
อาหารตามสั่ง ขนมจีน
ส่วนมากเขาจะเป็นมันโถเนาะ แล้วก็ของทอด
นี่มันโถ อันนี้เป็นอะไร
ขนมหวาน
อันนี้อะไรอ่ะ กระเทียมกรอบ
ทับทิมก็ เอามา
นี่ครับ เอานี่อันนี้
เอาอะไรเอาอะไรอ่ะ ไอ
ผมครับ เดินชมกัน
ไอ้นี่ปลาเค็มเจ
ปลาเค็ม ปลาเค็มไหมนี่ปลาเค็ม ปลาเค็ม
กินอะไรดีอ่ะ
มีเหมือนกับ
มีไอ้นี่กันนะน้ำชากาแฟแล้วมันเป็นของเจ๊ได้เปล่า
มันมีเหมือนกับ
เขาไม่ใส่นมเหรอ
เหมือนกับไออาหารปกติเลยนะแต่มีปลาเค็มเจ มีหมูกรอบมีข้าวมันไก่มีกระเพาะปลา <laughs> แต่ว่าเป็นของเจนะ
แต่ว่าตอนนี้ อ๋อ เดี๋ยวจะขำๆใช่ไหมตอนมีคน
เออ
เอาไอ้ปอเปี๊ยะทอด ป๊าป้าอะไร
อะไรกัน
เอาอะไรเลยไหม
ก็นี่เลย
เดี๋ยวไปซื้อซาลาเปาก่อน ซาลาเปา มีเปลือกถั่วดำเห็ดหอม เปลือกเห็ดหอมเปลือก
เอามันโถ
ถั่วดำมันโถ โอ
มันโถเหลือง้
อ่ะ เอาไว้นี่หนึ่งชิ้นไอ้นี่หนึ่งชิ้น
เหลือง เข้าปลาของฮิตโอม
เอาเห็ดหอมหนึ่งชิ้น มันโถนี่น่ากิน
เนี่ยมัน
ไอ้เด็กนี่มีอันนี้ด้วยไอ้อะไรนะ
จาก
สาคู สาคูเจเนี่ย ใส่อะไรนะ
ใส่เป็นไส้พักอะค่ะ
ใส่พัก
อันนี้เป็นแปะกล้วยแปะกล้วยนี่ร้อยนะจี
อะไรอย่างนะ
มีเป็นของเจหมด
อย่าที่นั่งก่อน
ขนมจีน
ข้าวหมก
ห่อหมกไอ้หมกเจ
มีก๋วยเตี๋ยว
ไอ้นี่ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเจ เอา
เย็นตาโฟอ่ะ
ป๊าป้าเอาไหม
เอากระเพาะปลาเจหนึ่ง เย็นตาโฟ
เส้นอะไรคะ
เส้นบะหมี่
บะหมี่โฟหนึ่ง
อันนี้เขามีที่นั่งไหม เอากะเพราด้วยไอยเอากะเพราเอาหรือเปล่าทางนั้นเมื่อกี้กระเพาะปลา
ค่ะค่ะ ไอ้นี่
โจ
โจเฮด
โจที่หนอง ครับเก๊กฮวยครับ
ค่ะ น้ำเก๊กฮวย อร่อยไหม
อร่อย ชื่นใจ อร่อยชิมดู อันนี้ กระเพาะปลา จี
ไม่มีอะไรมั่ง
เป็นกระเพาะปลาเทียม ทำจากโปรตีนเกษตร
แล้วก็เห็ดนะ
แล้วก็เห็ด เหมือนเลยเหมือนจริง <laughs> เหมือนจริง แล้วก็ อันนี้เป็นมีอะไรบ้างเห็ดทอด
ปอเปี๊ยะแล้วก็เห็ดทอด
เป็น ผักทอดรวม
อันนี้กินที่นี่เลยขี้เกียจกลับไปกินที่บ้านเลยเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนเนาะ
น้ำพริกมะขามไก่สับแต่เป็นไก่ปลอมนะเป็นโปรตีนเกษตรเหมือนกัน
อยู่เหมือนผัดกะเพรานะ <laughs>
อันนี้ขนมหวานธรรมดา
อันนี้เดี๋ยวไปกินที่บ้าน
อันนี้อยากกินอันนี้
มันมีเยื่อไหม
มันโถเวลาไปประเทศจีนแล้วสั่งเสี่ยวเอ้อเสี่ยวเอ้อ มันโถหนึ่งลูก
มันโถไม่มีไส้ และไส้เห็ดหอมนั่นแหละ
อันนี้มันโถ
ตั้งนี้เลยค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
อร่อย ข้างในก็หวานหวาน อันนี้
มีรูราพายัน
ซาลาเปาจี
เห็ดหอม
ไส้หอม เหมือนหมูสับเลย
เหมือนเลยนะ
คล้ายๆหมูสับ
เออ
ชิม
เอานี่ชิมอันนี้ อันนี้อะไรแล้วอ่ะ เย็นตาโฟ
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 รสชาติเหมือนเนื้อสัตว์จริงๆเลย อร่อย มันคล้ายๆเนื้อสัตว์อะแต่ว่าแบบเราก็ยังรู้สึกได้ว่ามันเป็นแบบ เหมือนกับ เป็นแป้งอะเป็นแป้งเนี่ยมัน
เขาก็มีผักมีแป้งแล้วก็มีโปรตีนเนาะ
หรือว่าอะไรไม่รู้
ไอ้นั่นไม่เหรอ
ปลาหมึกใช่ไหมเนี่ยอันนี้มีอันนี้เหมือนกับแมงกะพรุน
กุ้ง
กุ้งเหรออ๋อกุ้งปลอมกุ้งกุ้งกุ้ง
<laughs> ใช่
กุ้ง
อันนี้กุ้ง
กุ้งแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นปลาหมึก
ปลาหมึก เขาทำเก่งจังนะ
ลูกชิ้นปลา
เอาแบบว่าชิมเตี้ยเหมือนแตกต่างกันไหมกับอ๋อไอ้นี่ขาวๆนี่ปลาหมึกนี่ไง
อันนี้แมงกะพรุน
แมงกะพรุนเหรอเออ เขาทำเก่งนะแยกไม่ออกเลย
เดี๋ยวขอชิมน้ำก่อน
ชิมกุ้งเนาะ
ชิมน้ำก่อน อืม อร่อย
เหมือนปกติเลยเหรอ
อร่อยมาก เออจริงอร่อย ขอชิมกุ้งก่อนนะ
ชิมกุ้งเร็ว
อันนี้
อ่า เหมือนกุ้งเลยเหรอ
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวเลยนะ
เหมือนกุ้งเซเว่นเลย กรุบๆอันนี้กระเพาะปลา
มีเห็ดมีอะไรนะ
มีเห็ด เข็มแล้วก็ เห็ด อะไรไม่รู้เห็ดขาวอันนี้คือเนื้อกระเพาะปลา
โปรตีนนั่นแหละ
แต่เป็นกระเพาะปลาแบบ กระเพาะปลาปลอมเป็นโปรตีน
โปรตีน เอาชิม
เหมือนจริงเลย
เหมือนกันไหมกับโปรตีนเลยเนาะ
ไม่เหมือน
เอา
อันนี้มันรู้ว่าเป็นเต้าหู้ แต่อันเนี้ย คล้ายๆอร่อย แต่ก็อร่อยเหมือนกัน แต่ยังชิมรู้อันนี้ไม่ค่อยแตกต่าง
น้ำพริกชิมน้ำพริกดูดิ
น้ำพริกอะไรนะเมื่อกี้
หมะขาม
น้ำพริกมะขามเจ
สงสัยจะเป็น
ไก่สับ
ไก่สับ แต่ว่าเขาใส่เป็นของเจนะ เหมือนเลยเนาะเหมือนที่เราทำเลยเนาะ
อืม
เหมือนทำข้ามเหมือนน้ำพริกนาข้ามมันเราไหม
อร่อยมาก
จริงเหรอ <laughs>
อร่อย
กินเหมือนน้ำพริกลำไย
อร่อย
กินเหมือนเลยเนาะ
อันนี้อร่อย ตรงนี้ก็ขายยำ
เด็กตัวเด็กของรักเลย ค่ะเอาปลาเค็ม ค่ะ นี่ปลาเค็มเจ
ปลากิมเจ๊กิน
ยำเลยไหม ยำเลยก็ได้ ป๊าป๊าถืออันนี้เร็วอันนี้เป็นของกินที่เราจะเอากลับไปกินที่บ้าน ไปเดี๋ยวเดินกลับบ้านกัน เริ่มมีปลา
อืม ฝั่งนู้นก็มีอ่ะ มีสเต๊ะด้วยอ่ะมามิ ไปดูไหม
เต๊ะไก่เหรอเอ้ย
สเต๊ะเจ
สเต๊ะเจ
อืม
อันนี้ เอาสเต๊ะค่ายังไง
5 บาทค่ะ
เอาสี่ไม้
ตัวไหนอ่ะเนาะ
สี่ไม้สี่ค่ะ
อันนี้ขายยังไงครับยายขายยังไงครับ
20 บาท
20 บาท เอาอันนี้ห่อหนึ่งครับ
อ๋อเหรอ
ปีแล้วปีแล้วใครมาล่ะ
อันนี้กะทิ
ขอบคุณค่ะ
เหมือนสเต๊ะจี
ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปชิมที่รถนะ ไป
เริ่มมีคนแล้วนะเนาะ
คนเริ่มเยอะแล้ว
อันนี้ในอำเภอเมืองของเขาพื้นที่ขายของเยอะที่สุดแล้วใช่ไหม
ถ้าในเมืองที่นี่คนจะมาช็อปเยอะ ครับ อันนี้กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ เมื่อกี้ร้อนมากเลยน้องเบสกวนแล้วก็เลยเอาอาหารกลับมากินที่บ้าน เดี๋ยวมีหลายอย่างเลยที่ยังไม่ได้ชิมเมื่อกี้ เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกัน จอจี
ชอ จี
นี่ รสชาติ คล้ายๆปอเปี๊ยะ เมื่อกี้ชิมอันนี้แล้ว นี่ อันนี้เป็น
เผือก
เผือกกับ
เต้าหู้แหละ
ใช่ น่าจะเป็นเผือกกับ เต้าหู้ เป็นจอ อันนี้ชิมแล้ว อันนี้ก็อร่อย อันนี้เป็นปอเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะนี่ของโปรด ซื้อกินทุกปีเลยปอเปี๊ยะ
ไม่อร่อย
<laughs> ทำไม
ไม่อร่อย
เอามาชิมดิ ชิมดู
อันนี้อะไรอ่ะ อันนี้เห็ดทอด
มันไม่กรอบแล้วนะเราซื้อกลับมากินบ้าน
มันกรอบ
อืม
กรอบ
อืม
เห็ดอร่อย
อันเนี้ยไม่แพง ชิ้นละ10 บาทชิ้นละ15 บาท อันนี้เท่าไหร่แล้วเมื่อกี้25หรอ
20
อันนี้20แต่อันเนี้ย25 บาท ปลาเค็ม มาดูปลาเค็มกัน
เดี๋ยวเขาบอกว่าบีบมะนาวด้วยยำ
ดูให้มะนาวมาเยอะมากเลย <laughs> แหล่นุ่งไอจำนะ
บีบไม่ออก
มาคืนล่ะเอาชิมที่ถ้าอร่อยไม่เป็นไรเขาทำเหมือนเลยนะแต่ว่านะทำเหมือนปลาอินทรีเค็มอ่ะ
บีบไม่ออก คล้ายๆคล้ายๆ
ดูเนื้อแต่นั่นน่ะมีเนื้อแบบ เนื้อสัมผัสปลาเค็ม นี่ดูเนื้อด้วย
นี่ปลาเค็มจี
เอาชิม
ปลาเค็ม
บีบมะนาวเลยยัง
ดูละ
อร่อยไหม
อร่อย
อ่ะตัดให้เราชิมคำนะ
มันเค็มต้องกินกับข้าวเลยเนี่ย
อ่ะตัด
อร่อย
นิดเดียวเลยถ้าเค็มก็ตัดนิดเดียว
คลุกกับข้าวกินอร่อยนะ อ่ะ
มันรสชาติปลาเค็มแต่มันรู้ว่าไม่ใช่ปลา
นะ อร่อยอยู่
แต่มันเค็มเหมือนปลาเค็มเลยเนาะ
เดี๋ยวอันนี้
มันอร่อยนะซาวข้าวโอ้ เหลือเชื่อนะ
เป็น
สเต็ก
สเต๊
สเต๊ะ
กไก่
สเต๊ะไก่
เป็นทำมาจากเต้าหู้นะเป็นฟองเต้าหู้
อร่อยมากเหรอ
คล้ายๆ
ดูอ่ะ
คล้ายๆไก่แหละ
รสชาติอ่ะ
อร่อยอยู่
ขนมจากนี่ขนมจาก
โอ้ยไปกินข้าวเนี่ย
อันนี้ขนมจาก
มันเหนียวเหนียวเนาะ
เออทำไรเหรอ
ข้าวเหนียวกับมะพร้าว
เชลชวนกิน ไปอยู่ในนู้นไป
อะไรไหม
อร่อย ขนมจากอร่อย
น้ำจากถึงร้อย ขนมจากอร่อย
ใช้ได้นะ โดยรวมก็ใช้ได้แต่ว่า
มีบางอย่างที่ไม่ค่อยถูกปาก
รสชาติอ่ะมัน
บางอย่างเหมือนบางอย่างไม่เหมือน
ใช่ใช่ โอเคนะครับ สำหรับอาหารเจนะครับวันนี้ที่เราไป ลองชิมนะครับ โดยรวมนะครับอาหารเจต่างๆที่เลียนแบบเนื้อสัตว์นะครับ รสชาติโดยรวมอ่ะคือกินทานได้ครับทานได้ แต่คือ มันก็ยังแยกออกว่าคือไม่ใช่เนื้อสัตว์จริงๆสรุปว่า โอเคครับสามารถทานได้รสชาติดีอร่อยมาก ฝากกดติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับให้ช่อง BBL แฟมิลี่ นะครับผมวันนี้ลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย